เอชุติมาฆ่าไม่ตายอวดหุ่นเป๊ะวัย ห้าสิบหก โนแคร์ผู้ชายชาตินี้ขอแซ่บทั้งชีวิต เป็นตัวตึงสายบันเทิงรุ่นใหญ่คนหนึ่งของวงการ เอชุติมา นยนา หลังจากผ่านมรสุมชีวิตรัก ตอนนี้กลับมาแซ่บเวอร์อีกครั้งในวัย ห้าสิบหก ปี แทบไม่น่าเชื่อว่าอายุจะเข้าหลักหกแล้ว แต่ความสวยแซ่บเอลเอสไม่แพ้ดารารุ่นหลังเลยทีเดียวค่ะ เจ้าตัวย้ำเสมอว่าเห็นภาพเธอล่าสุดนี้ไม่ใช่เพราะชีวิตรักพัง แล้วจะลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง แต่เป็นคนรักตัวเอง ดูแลตัวเองมาก่อนหน้าที่จะเป็นข่าวเลิกลากับแฟนรุ่นลูก ขอบอกผู้ชายทำอะไรเธอไม่ได้ ก่อนหน้านี้หนัก แปดสิบสี่ โล ตอนนี้เหลือ หกสิบหก โล เพราะรักตัวเองไม่อยากป่วยตาย เจ้าตัวยังเปิดเผยอีกว่าแฟชั่นเซ็ตนี้คือหุ่นล่าสุดที่แสนจะภูมิใจ ว่าฉันทำได้แต่พี่ก็มีตัวช่วย ที่เนรมิตให้พี่สวยเป๊ะแบบนี้ ล่าสุดน้องยุ้ยญาติเยอะก็หุ่นดีตามพี่มาติดๆบอกเลยสวยแซ่บตลอดเวลาแบบไม่ต้องแคร์ผู้ ชาตินี้เราต้องสวยให้โลกจำให้นานที่สุดค่ะ เชื่อพี่